ป้านาจะเน้นเลยนะคะ เหรียญเงินชนิดราคา 200 บาทเนี่ยค่ะ เหรียญเงิน 200 บาท อย่าเข้าใจผิดกันนะคะ เหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินชนิดราคา 200 บาท ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 500 บาท เหรียญเงิน ชนิดราคา 200 บาท หน้าเหรียญนะคะ หน้าเหรียญ 200 บาทค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกส่งมาจากจังหวัดสงขลา ที่วาระนะคะ อันนี้ชนิดราคา 200 บาท วาระนะคะ พระราชพิธี สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอ ค่ะ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์ภาค่ะ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ขึ้นพระอู่พระองค์ภา พระองค์ภาท่านมีวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นนะคะสองชนิดราคาคือเงิน 200 และก็เหรียญ 5 บาทค่ะ ที่ป้านารับซื้อ นะคะป้านาเน้นนะคะ เหรียญเงินไม่ใช่เหรียญนิกเกิลนะคะ เหรียญนิกเกิล 5 บาท รับซื้อ 7 บาทค่ะ หลายคนเข้าใจผิดเยอะมาก ถ้าป้านาทำประกาศรับซื้อเหรียญเงิน อย่างเช่นเหรียญเงินซีเรสของพระราชินีที่ป้านาประกาศรับซื้อ เหรียญหน้าเหรียญ 600 รับซื้อ 700 ซีเรสพระราชินีคนก็จะเอาเหรียญ 5 บาทมาขายป้านาเยอะมากป้านาบอกที่ป้านาทำประกาศรับซื้อคือเหรียญเงิน นะคะ เหรียญเงิน คือเขาไม่ดูหรือว่าเขาไม่เข้าใจหรือยังไงป้านาก็ไม่เข้าใจเขานะคะ อย่างเช่นกรณีนี้เหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญเงินนะคะ ที่ราคา 200 บาท ไม่ใช่ 5 บาทนะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญ 5 บาทมาขายป้านาแล้วทำไมบอกแล้วจะมาบอกว่าป้านาทำไมประกาศแล้วทำไมไม่ซื้อ ไม่ใช่เหรียญนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเหรียญนี้คือเหรียญ 5 บาทเขาก็จะเหมือนกันแหละ เนี่ยเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือหน้าเหรียญ 5 บาท หน้าเหรียญ 5 บาทคือรับซื้อ 7 บาทนะคะ อันนี้หน้าเหรียญ 200 ค่ะ รับซื้อ 500 บาทนะ เนี่ยค่ะเหรียญพระองค์ภาท่าน มีเพียงวาระเดียวเท่านั้นทุกคนเนี่ยค่ะ เหรียญขึ้นพระอู่ พระองค์ภา น่าเก็บสะสมค่ะ ทุกคนคงจะจำได้ใช่ไหมคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะเมื่อไม่นานนี้จริงๆ จากเหรียญเนี่ยปกติเคยขายอยู่ 20-30 บาทโดยประมาณนะ พอมีกระแสเกี่ยวกับพระองค์ท่านขึ้นมา มีกระแสเกี่ยวกับพระองค์ท่าน ปุ๊บเหรียญจากที่เคย 20-30 บาทกลายเป็น100 200ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นะคะณตอนนี้พอกระแสเงียบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ราคาขึ้นราคาเดิม ราคาที่ก่อนมีกระแสอะค่ะนะคะ ไม่เป็นราคานะคะ ตอนนี้ป้ารับซื้ออยู่ที่ 7 บาท และเหรียญที่ป้านาประกาศรับซื้อคือเหรียญเงินนะคะ รับซื้อเหรียญเงิน พระองค์ภานะคะ ชนิดราคา 200 บาทค่ะ รับซื้อในราคา 500 บาท นี่นะคะทุกคน